ไปดีพี่น้องสมีหายพี่น้องเอ้ย
ไปไหม
น้องแบงไปนุ่งสงเพิ่น
ไปกินเมียเนี่ยปะ
เดี๋ยวเพิ่นหาย
โอ้ย
พอไก่กำลังยั่วเอาอยู่พี่น้อง
อย่าให้ลูก อย่าให้ไปกินเมียแม่ปะ ไปลูกปะ
ไปเซเว่น
ไปใส่อย่าไปเซเว่นบ่ต้องมายังไปเนาะไปอยู่ลูก
แม่ไป
ไปอยู่
แม่ แม่จะเบิ้งนี่ เอ้า
ฮะ
เจ้ามาสิเอาบุกิดู แม่
เศร้าลูกเศร้าเศร้ายังไงเลย อยากไปใส่ได้นี่ฮะ
จะนอนอยู่ไปเซเว่นเดี๋ยวลูกเนาะ
เอาไป
ฮะ
ไปใส่สลูกจะไปใส่
จะนอนอยู่ไปเซเว่นเนาะ
กินโลกมีน้ำกันแล้วพี่น้อง
ลูกเนาะ เนาะนอนไปเซเว่นเนาะลูกเนาะ หึ โอ้ยมือแรงกันนอนกันมือแรงนี่โอ้ยนอนห้องเดียวกันเนาะ
นอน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 
นอนนอนนอนห้องเดียวกันเนาะ ไป เดี๋ยวก่อนไปพาไปเซเว่นเด้อ เด้อ เดี๋ยวขอพาไปเซเว่นเด้อ เจ้าไปเซเว่นใจใจยังลูก
อ๋อ
เจ้าชื่อยัง เจ้าได้ยัง ไป ไปลูกไป
อยาก
ไปลูกไป
อยากได้โล
ไปไป
ได้โล แม่ได้โลได้โลปี
เจ้าอย่าโสนะแบ่งนี่เป็นโตห้าเรื่องเลยแบ่งสมัครโสเอื้อย
ไปลูกไป อย่าแอบอ้วน
ไปเซเว่นน้ำกันไปครับพ่อลูกปะ
ไปเซเว่นไปลูก
ไปไปซื้อขนมปะ
ไปลูกเจ้าได้ยังลูกไม่ฮะ เจ้าได้ยัง
อะไรอ่ะ
ฮะเอาเงินเนาะหาสิพันเนาะลูกเนาะ
บ่
เอาลูกเนาะเอาเงินหาสิพันเนาะ เอาพอให้เนาะ ไป
บ่ไปบ่กินสินดานะบ่ไปเลย
บ่
เจ้าอย่าไปใส่สลูกไปเซเว่นบ่
ไปไปเซเว่นมาลูกวะ ฮะ ไม่ใช่ค่ะ ไปใช้ลูก ไปไปชิงสะไปเขียนชิงสะอยู่ของมาปะ ไปกินชิงสะบอกหมูกระทะเนาะ หมองชินดะลูกเนาะ
จะไปกินทานใหม่บ่ลูกฮะ
หันได้ที่หันใหม่บอก ลูกไว้ลูกไว้มันบอกงามได้ไห่นะไว้ลูกไว้
สิหยวกกันสำเร็จอยู่บ่พี่น้องเอ้ย
ลูกนั่งไว้ลูกไว้
บ่
ลูกนั่งอยู่เทิงไว้ ลูกนั่งอยู่เทิงมันเปื้อนเดือดพื้นเอาไว้ ไปไว้ลูกไว้นั่งตานั่งตานั่งโต๊ะไว้ ลุกลุก
บ่
ลูกนั่งไว้
ไม่เอาไปเจ้าไหน ไม่
ลุกลูกนั่งไว้ใช่ไหม
บ่
ลูกนั่งใช่ไหมลูกนั่งอยู่โต๊ะใช่ไหม
ไม่ บ่
นั่งอยู่พื้นมันมันสกปรกลูกมันสกปรกพื้นมันสกปรกแล้ว
บ่
โอ้ย
ทำได้หายแล้วนั่นละ ผิดกันย้อนน้องไปนุ่งส่งเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อ้วนก็ใส่ส่งคือเงี้ยมาให้เลย
เออ คือว่าแยกไว้ให้เลย ไม่นุ่งเบอร์ แอล ห้องเนาะเอื้อยอีกบัดนี้ มามาลูกมาเอาอะไรมาล่ะมา ไป
ส่งเรื่อยสองโตเท่านั้นเป็นวัด เอาไว้อย่าดื้อลูก
ทางใดก็พอแล้ว
ไปไหม เดี๋ยวพอจะไปเรียน
นุ่งไว้ไว้นะโอ้เห็นหำเลยนะ <laughs> ป้าบักใหญ่
ใครใครใครมาพอจะพาไปเป็นหรอก เป็นยังนะ
เอาทางนั้นก็เครียดทางนี้ก็เครียดเอามึงเอา
งอยัง เดี๋ยวเดี๋ยวพอให้ไงให้จัดการให้
เออ
เจ้า
เออเจ็บเด้ พอสินอนน้ำลูกสาวคอยมาแล้วนี่นะ นอนกับลูกสาวข่อยสองคนเปิดแอร์นอนเซยกับลูกสาวข่อยมาแรงเนาะลูกเนาะนอนนำกันว่าเฮาลูกมาแรง ไว้ล่ะ เนอะ ขอโทษนะพี่น้องกินข้าวน้ำปะลูกปะไป ไปทำไมไม่นอนน้ำบ่มือแรงเขานอนสองคนอยู่เทิงห้องถาวปะลูกเออไปลูกปะไปอีหล่ะปะ อยากได้ยังปะไม่พาไปปะเอายังอยากไปใช้ไม่พาไปปะ ยังบ่เศร้าพี่น้องเอ้ย สงสัยมืออื่นผู้ละกินสิเศร้านะ ไปใช่นะ โอ้บ่ ข่าวขางกันดีเนาะ สองพ่อลูกนี่เนาะ ไปตาลุงบ่ลูก พอแล้วพอแล้วเอาแล้วฮะ
ให้ยัง อ่ะโอ้ยให้
ญาติญาติญาติส่งกัน เออเมื่อยน้ำอยู่ใช่ไหมคะอ่ะพ่อพ่ออันนี้ก็พ่อพ่ออะไรนะ
มาเด้งตาเนี่ย
พ่อยังไงพ่อ
ตัวนี้นี่มาเด้งตาเนี่ย
พอแล้ว พอแล้ว มีแต่ผู้แอบพี่น้องเอ้ย ผู้ใดก็พอแล้ว ผู้นี้ก็หูความผู้นี้พังความแม่ได้อันนี้พี่น้องเอ้ย แม่ใส่นี่ได้หมดทุกอย่างแม่ใส่ว่าที่แต่แม่ใส่เนาะลูกเนาะเก่งเด้เด้เอาน่องเอาหนุ่งเผาห่านให้แม่ อาบน้ำให้แม่ฮะ เออแพงจังแล้วก่อนเจ้าหน่อยยั่วเอ้ยแล้วก่อนเดี๋ยวจะไปยั่วเจ้าเด้อ ต้องให้สิยั่วเจ้าแป๊บนึง หายไปละแม่เออเอาแพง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 ละ เจ้า ไปพาไปซื้อไงเศร้า ไม่ซ้ำนะเขียนสองตัว
ไม่อยากได้อะไร
ตอนสอแม่ก็สิประมาณนี้เลยพี่น้อง อืม เศร้า อ่าเศร้า เครียดนะมืออื่นได้ซื้อยังหาซื้อได้ยัง
อืมอยากได้
ได้ได้ยังอ่ะซิมซิมซิม
อยากได้รถไฟฟ้า
ซิม โอ้อ่ะเศร้าเศร้าเศร้าบอกพอไก่ก่อนเด้อบอกพอไก่ก่อนสิขี่เป็นบ่แหละ สิขี่เป็นซะบ่ อีหยังเดี๋ยวนี้บ่ ฮะ มากระดักกระดอแท้เดี๋ยวนี้โอ้ยเนาะเนาะลูกเนาะมีแต่ผูกขี้หายเนาะลูกเนาะ อ้า เอาให้ให้ปลาลุงเบิ่งเอาให้ เนาะมันหายให้ปลาลุงเบิ่งปลาลุงเอ้ยเบิ่งแบ่งหายเด้อปลาลุง เอาสบายดีปลาลุงแม่คนบ่ขี้หายนะ เอาสบายดีปลาลุงได้ไหมล่ะ
ไก่ก็ ไก่ก็
โอ้สิสิพาไปหาอันอันเจียสะบ่นี่บอกสบายดีปลาลุงเนาะมีเนาะอันนี้เนาะ
อืมขี่รถไฟฟ้า
ฮะ
โอเคเป็นแต่เอาเสียบกุญแจบ่เป็นแบบมันบิดข้างได้
ขี่น้ำไผ่ลูก ขี่น้ำไผ่ลูกขี่น้ำไผ่
อืม
ฮะ ขี่น้ำไผ่เลยหืม หืม ขี่น้ำไผ่ ฮะ ขี่น้ำไผ่ลูก เดี๋ยวมืออื่นซื้อเนาะมืออื่นจะซื้อให้เด้อเศร้าไหนก่อนมืออื่น
บ่ตอนเช้าบอกว่าอย่าเอาเงินมา
มิดก่อนมิดก่อนมิดก่อน มิดก่อนเลยซื้อให้เนาะ มาลูกหลานเนาะ อีหยังเลยเดี๋ยวนี้ อ่ะขอโทษขอโทษจ้ะ พอแล้วพอแล้ว เข้าหายแล้วดีแล้วดีกันแล้วเฮา เอาแฟนกันนะเฮาเนาะ
บ่
ยังแต่ไอ้นี่แล้วนี่ฮะ อ่าจะมีเสาหายแล้วจะมีเสาหายแล้ว
บ่
ฮะ
ยังบ่เช้า
ยังบ่เศร้าอยู่อ้าวเศร้าซะ
อ้าวขี่
ยั่วเอื้อยย่างน้องยั่วน้องย่างเอื้อย ยั่วเอื้อยน้องเครียดยั่วยั่วน้องเอื้อยเครียดไอ้เฮ็ดเสือแม่ขานี่หาได อย่าเฮ็ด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 นั่นน่ะอืมอายปลาลุงแน่ใครสิเฮ็ดนั่นนั่นปานน่ะยันเขาเห็นอันน่ะแม่เพิ่นให้เอาคือลง อืม หยั่วผู้หนึ่งย่างผู้หนึ่งหยั่วผู้หนึ่งย่างผู้หนึ่งอ้าวอ้าวบาทนี่ก็สิฮอดจ้ะ อ้าวอ้าวอ้าว บ่อายปลาลุงบ่เห็นนะ มันสมีเราบ่เห็นนะน่ะ อ้าวอ้าว ไปเลยนี้ไปเลยนี้ ไปเลยนี้ อาบน้ำได้ลูกไปอาบน้ำปะ เอา นี่ไปอาบน้ำปะโอ้ยจะเป็นจะเป็นเจ้ากัดข่อยได้ทำเลย เอาเป็น อ่าไปเป็นอยู่มันก่อนเอามาฉีดนะฉีดเป็นลมเลยมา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 นี่มาต่อ เอาข่อยไม่ได้เห็นยัง ในโลก ดีกันแล้ว ผิดกันยังกับเอื้อยนะหายกันยังบอกปลาลุงเนาะ อืม หายกันยัง
เฮานะหาส่งบ่เห็น
อืม
เฮานะเฮานะไปหาเฮานะเฮานะไปเอาบอลตัวสมัยออกลูก
ไอ้แบงเนี่ยไปเอาส่งบ่ส่งสามีน้องบ่แล้วสามีให้บ่ลูกบ่
บ่เอาบอลนะ บ่
เจ้านั้นเจ้าจื้อไว้บัดนี้อิหยังเป็นของเอื้อยนะเจ้าบ่ต้องไปต้อง
อีหยัง
นี่แม่บอกเจ้าเจ้าอย่าเพิ่งเถียงแม่อิหยังที่เป็นของสามีนะลูกบ่ต้องไปจับของเอื้อยบ่ต้องไปนุ่งของเอื้อยเข้าใจอยู่แม่เว้านะเด้อคันนุ่งแล้วเอื้อยสิให้
อันนะเอาอันนะเอาบอลอันนะ เรายังว่าจะจะบ่เห็นนะเอาบอลนะ
อย่าเอามาลิ้นกระเป๋าแม่นะอย่าเอามาลิ้นเอาไว้อยู่ไหน แม่สิบอกเจ้ามาก่อนนี่ อิหยังที่เป็นของเอื้อยนะห้ามเอาไปลิ้นเอาไปนุ่งเข้าใจบ่เห็นบ่เอื้อยหายนะเห็นอยู่แม่เว้านะ เด้อบ่ต้องเฮ็ดคือเก่าบัดนี้เด้อเด้อ มาเลยผิดกันผิดกันนะแม่กับแม่ก็เมื่อยเลย แม่ก็หาเงินเลี้ยงเจ้ากับเอื้อยก็เมื่อยเลยยังสิให้แม่แม่มาเมื่อยน้ำเจ้าอีกกับเอื้อยอีกซะบ่เจ้าบ่แพงแม่บ่ คันแม่ให้อีต้นแม่อยู่ อีต้นแม่เฮ็ดอะไรต้องพังความแม่ บ่ไปเฮ็ดของเอื้อยอีกเด้อบัดนี้เด้อ เข้าใจอยู่เขาจะแพงแม่เจ้าต้องพังความแม่นะลูกเด้อ
จะบอกให้เอาไปลงเครื่องเลย
นุ่งเครื่องแม่บ่ให้เจ้าไปนุ่งเครื่องเอื้อย
อืมก็หาเครื่องบ่เห็น
เจ้าลืมบ่ว่าส่งเอื้อยแล้วมันคือกันบ่แม่นบ่ เรื่องก็เลยเข้าใจผิดพี่น้องเอ้ยซื้อส่งมาหาแบบแต่แบบเดียวกันหมดเลยแม่นบ่ลูกบ่ แม่นบ่คนฮู้อืมฟังความแม่เด้อบัดนี้ลูกเด้อ ฟังความแม่เด้อลูกเด้อ อ๋อ อืม อ่ะบัดนี้อ่ะ
สวัสดีป่าลูก
พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
พากันมาคลิปหน้าได้ป่าลูก
ครับสบายดี
สบายดีป่าลูก
แพงใหม่คือเก่าบ่
แฮ
อย่าเฮ็ดอีกเด้อ
เอ้ย